สวัสดีค่ะเจอกันครั้งที่สี่นะคะนำกระถักสามครั้งบัดนี้เป็นครั้งที่สี่ตรงกับวันที่สิบสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อสิบแปดข้าพเจ้านางสาวอุสาหะนอกศูนย์ศูนย์หก ขอเปล่งวาจาสัทธยายพุทธมต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยะบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงพูสมเด็จล,งลงุงหลวงพูวนเดียวหลวงพูสิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาวาดีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทธยายของข้าพเจ้า,านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า,าเป็นสมาธิจิตอันควรแก่กัการสวดสัธยายวนต่อไป หน <2. S> ึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักรวาลีสุวัตราขจันตุเทวตาสัทธามัมูนิราชสัสุนันตุสขมุกขานสเกลกามีจารุปิกริสิคราตเตจตาะลเกวิมานีที่เปรตเตจฆามีจารุวนะคะคันเนะหะเนเคหาวัตถุมิหิเขเตปุมาเจยันตุเทวชลาธรารวิสมิยค่ะคันทับพันะคะติทันตาสันติเกยังมุนิวะรัตวัจนาสาธวมีสันตุธรรมสวรรค์กาโลอายามพัทันตาธรรมสวรรค์กาโลอายามพัทันตาธรรมสวรรค์กาโลอายามพัทันตาสองบทสวดนมัสการสิทธิคาถานนโมตัสสะะะควโต อรหาัตโตสมัสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามพุทธสัจจิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะรังเอตินัสสะจัววัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญธัมโมเมสารนังวะรังเอตินัสสะจัววัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวะรังเอตินัสสะจัววัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาาาานนสิิมหกกุโโถต อาริกาคาถามหาการุณิโกนาถวัฏฐายะสัพพานินาปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสจัจวัชินามหุนตุสัพพปัตถวามหาการุณิโกนาถหิตายะสัพพานินาปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสจจวัชนามหุนตุสัพพปัตถวามหาการุณิโกนาถสุขายะสัพพะปานินาปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมาเอตินัสจัจวัชนามหุนตุสัพพปัตถวา ห้าผดสวดมหาสมัยสูตรเอวัมีสูตังเอกังสมัยยังพระกวาสกเกสุวิหารติกะปิลวัตุสมิงวะหาวันีมหาตาพิคุสังคีนสติปัจจามติหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอาราหารันติหิทัศหิจลูกกะทาตุหิเทวตาเยโพยนาสนิปตติสันนิปติตาหุติพระกันตังทัศนียาพิคุสังคัขจะจะอาตถุจตุนัสุทาวาสกายิกาณังเทวานังอตาธาหุสิออยังโขพระกวาสเกสุวิหารติกะปิลวัตุสมิงมหาวันีมหาตา พิโคสังคนัสติงประจมัตเตหิพิุสตหิสเวอรหันติทัสิจโลกทตุหิเทวตายปุยนสนิปริตาหุนติภะคะวัตัทัศนายพิุสังยนุนามายันปิยนะวเตนุปสังกัมยามาอุปสังกัมิตวะภะคะวะตสันติเกปเจกะาภาษยามาติอันตาเทวตาสยทัปีนามาพลวะปุริโสสมัญังวาาหังภาษาลียาภาษาลิตังวาาหังสัมิเชยะเอวะมวัสดวะเสสุเทเวสุอันตระหิตาักว ทศนิษฐ์ทีอิมังคารังกาพัสีมหาสมัยุูปมนัสมีเดวะกายสมะขตาอาขะตาอิมังธรรมะสมัยยักธิตายุบปราชิตสังน์ขันอะระโครปราชิวะตาปะคบัตโตศนิเก์ีอิมังคารังกาพัสีตาทาราภิกวะสมาระหังสจิตังอัตโนอุชุขกามังสุสารเทวานิธาเนคเหตวะอินทิญาณิลักขันติปันธิตาติอะระโกปราชิวะตาปะคบัตโตศนิเก์ีอิมังคารังกาพัชีจะเจ้าขีลังเสตวะผลิขังอินทัคขีลังองค์จามะมีชาเตาปะะะควโตส ยเกจิพุทธังสันนัง a ตาเสนะเตคัมมิสัติอปายะปุมิปะหายะมนุสังเทหะเทวะกายะปริสันติติอตโกภะคะวะภิกขุอมันเตสปนะภิกขเวทัสสะสุโลกะถาตุสุเทวตาันนิปิหุติะถาตนยะภิกขุสังฆังจิเตภิกขเวอะเหสวตัมมันอะระหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิภะคะวะตะนเอตะระมยิวะเทวตาสันนิปิะอะเหสุงเสยะาปิไมหังเอตะระหิเยิเตภิกขเวภะวิสันติอะนคตมันอะระหันโตสัมมาสัมพุทธะเตส พระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาริอจิคิสามิภิกเวเทวกายนานังนามานิกิตติยสามิภิกเวเทวกายานังนามิเทสิสามิภิกเวทกเวทวกายนานังนามิตันสงนา,าทานสุกังมณัตสิกโรธะพาสิสามิเตเอวัมพันเต,ตเตโคเตภิคุภะคาวตโตปัจจัสสุเอตตาทัาว้ววจาสิโลกะมุลกสามิยะท้าโกมาตราชิตายติตาคิริขปราปยิตาตาสมาหิตาปุรุสิหาวาสลินาโลหะสาภิสัมพุโนโวหะตัมนาสัสสุทาวิปัสสนามานาวิลาภิญโยปัจจัสเติยะตาวาวานิกาภีลาวะทเวกาตะะวมาสวะเเเกสสนรต Dewa kaya api kan tadi bisa na tapi kau tadi saat apa makan susu tawa pun sudah senang. Dewa sampai tu orang hujan yang amnu sana tak senang api ke saat tak mata kung sah sang atas saat lain setang ike sah senang amnu sana mata sun api ke nan mata kung kisah sapa puta ahmu tadi saat sapa api nya jawab waktu tu mana tak kung mata tu orang tadi saat tak sahuk ike setan ini tadi dewa kaya api kan tapi kau bo dewa hang kita ini semik lah ini lupa pasau saat tak sah sah ya kau makan pelaut tawa itu mantau shooting mantau mana mantau jadi semua orang mana api kamu pikun asam itu อาสาหิมวาตายยขานาตตวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวานาเมืองโตเยสัสสีโนโมธรรมนาภิกขามภิกขูนางสมิติมวานางสาตาคิรติสาสายยขานาตตวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวานาเมืองโตเยสัสสีโนโมธรรมนาภิกขามภิกขูนางสมิติมวานางอิเจเตโสละสัสสาสายยขาดนาตตวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวานาเมืองโตเยสัสสีโนโมธรรมนาภิกขามภิกขูนางสมิติมวานางเวสามิธัพจัสสะตายขาดนาตตวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวานาเมืองโตเยสัสสีโนโมธรรมนาภิกขามิกนนนาาสเเุโววรรชะคปัังภิญโนััังสสสสตตาาหยยปกข ราชาขิโกสกพะคัมสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชทัตตะโทปัสสาสติคันทะพนางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตสาภาอวินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธัมนาอภิกรรมุภิคุนังสมิติวนังทัคขีนัจจทิสังราชวิรูหะตะปัสสาติกุพันธนางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตสาภาอวินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธัมนาอภิกรรมุภิคุนังสมิติวนาิ มหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนโมธัมมาภกามูภิกุนาสมิติวนอุตตรจิสังราชกุเวโรตัสภาสติกานาธิปฏิมหารชายยศสิโสปุตตปิตสาภะวอินทนามามหาพราอิทมันโตชุติมันโตวมโตยสสิโนโมธัมมาภิกามูภิกขุนาสมิติวนาอุตรนัจทิสังทัตาลโตทักีนวิรนาโกปจีเมนาวิรูปขคกุเวโรอัตติสังสัตตารุเตมหารชาสามันตาจตุโรทิสัททะันลมนาทังสุวานิกะปิลาเทวเตสัง เวเตนทุวิพุชวิพุโตสหัตนะโทกามาเสธวะจะกินน้ำมันทุนิมันทุจัปะนาโธอปะมณุจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเซโนจะคันทัปโณโรราชาชนุสโพอาคุปัญจสิโพเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจเนจราชโนคันทพพาสหราชุปิโมธมนาภิกกามุภิคุนางสมิติวนาอัตคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตจักกะกัมภารสัตตะลาอาคุปยาคาสหายาเตปิยามุนาทัตตะลาถาจะอาคุนาคายาสเซโนเอราวันโอมหานโคสปะคัตสมิติวนังยีนะคะเลราชา ยาาาเยนะคาราชเสาสาหารันติทิพธิชาปคีวิโสจักภูมิหายาสาเตวนะนมัชปัตาจิตตาสุป,ปนธาอิติเตสนามะอภยันตธา,านะขาราชานามาสิสุป,ปนธาโตเขมมะกาสิโุธวสัรหาหิวจาหิวปะวะาหายันตานาคขสุป,ปนาจารณามาังกรสุภุธาอชิตาวะอวะวชิระหะเทนะสมุทรอสุรตาพาตโลวัชาวัชเตเตอิทันโตยะสศิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวขาสาเวปสิติสุจิตจับปะหาราโทนะมุจิสหะ สัตตัญจะพาริปุตตานังสัพเพวิโรจนามคัสจนาหิตวะพระลิงเสนังาหะอุพัทภาพมุปาขมูสัมโมโยธานิพันเตภิขูนางสมิติวนาอโปสุจเตวะปัทวิจเตโชวโยตัทะขมูวะรุณาวะรุณาเทวะสมุโจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวะยัสสิโนทัศเสตทัสสะทากายาสัพเพนนาณตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยัสสิโนโมธามนาอภิกามูภิขูนางสมิติวนังเวนทูจเทวะสัหาีจเตอสมาจเตวิญญาจันทสุวานิสัทธิวจันทะุรามาคูปรคิตาส ท่าวาคกา วสุนางวัสวโวเสธโถสักโกปะคะปุรินทะโถทัสเสตทัสส t h ากายาสเพนานาตะวันนิโนอิติมันโตเชติมันโตวะนันโตโยสัสสีโนโมทามนาอภิกรรมโมพิขุนาสมิติวนงอาถาคูสาปุริวัชะละไมคีสิขาริวาริกาจโรชาชาอุมาปุพานิภาสีโนวัลุนาสาธรรมะจัจจุตตาจันณิกาสุริยาวุจิระอากูอากูวัสวันิสีโนทัสเสตทัสส t h ากายาสเพนานาตะวันนิโนอิติมันโตเชติมันโตวะนันโตโยสัสสีโนโมทามนาภิกามุพิขุนาสมิติวนงสมานามหาสมานามนุสษย์สาม หารโยเทวะเจจารวิทาวิสิโนุปราคามหาปราคาอากุเทวะยะสัสิโนทัศเสตษฐะสัทธากายาสัพเพนาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสสิโนมธามนาอภิกามุภบิคุนังสมิติวนังสุกากาลุภาอรุณาอากุเวขนะสาสหโอทตาไคหาปามุขาอากุเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละขชามิสักการเจยะสสิโนท่นียังอาคาปะชจุโนโยทิสาพิวสติทัศเสตษฐะสัทธากายาสัพเพนาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสสิโน โมทัมนาอภิกรรมุพิคุณังสมิติวนังขมิทตสิตายมากทะเยสสิโนสัมปิกาลามาเสาโชตินามาจาอาสวาลิมานารติโนอาคุอัฐาคุปรันิมิตเสติทัสธากายาสเพนาตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนัมโตเยสสิโนโมทัมนาภิกามุพิคุังสมิติวนันัเีเทวานิคยาสเพนตะวนิโนนามันวายเยนะอาคชุมเยจนเยติาสะตะชาติมักีลาโอคตินามาสวังทเขโมคตรงนะคขจธรวสิตาติจังสุภามาปรมัตโตาปุตตาะ พัมมโลกนัางมหาพมาพิติทติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตตะทะอิสระอาคุปเจกวะสวตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสรเพยพิกันเตสินเทเทเวสพัมเกมาราเสนาภิกามิปันสาการหาสามัทียังเอตัขนาดถาพนธารักยีนาพันธามาทุโบสมันตาปริวารีถาโมอมโวมุจิตาโกจินาอิติตาธามหาสีโนการหาสีนาอเปสยุปปนิณาตละมาหจัสรังกตะวานะเพราวังยะถาปุบรสโกเมโกธนยันโตสวิจุโกตธาโสปจุทาวติสังกุโตอสยวเสตันจัสรพังอภิญญาบวมคิตมานาจักุมะตะโตมันตยิสถาสาวกีสตเนะเตมาเลมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาพิโควเตจัตตาปาม สังวมติอิจายงสัพพวิชิตตสังขามาพยาติตายยสัสิโนโมทันติสหบูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติหกบทสวดจุลชัยยะปะชัยะชยปะปะปะระกอนนโมเมพุทธเตชะสารัตะนาตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปะสีเทวานารยะปรมีสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีลักขกา,าสะมุทาภูตังคังคาจะสะพัมมะชัยยะปะสิทธิพระวันติตชัยยะชัยยะธะ ทารณีทารณีอุทธิอุทธนณทะนะนะทีณทีททชยยะชยะฆะคนละตนละนิสัยนิอะไรใสเสน,นะเมรุราชพลนักราชีชยะชยะคัมภีรสโสพีนาเคยนทะนาคีปีศาจพูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตารโรคีชยะชยะสิงสีสุทานานมุขชาชยะชยะวรุณมุขสาตราชยะชยะจำปาธินาคะกุลคันทก ชยชยคันชชนะตุรงสุกะระพุชงศีหะพยัคฆะตีปาชยชยวรุณามุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุลณสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชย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 ธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชดัญญาพระวเคีชยชยวรุณายักเขชยชยราคะเสสุระพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนธะคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชศรชัยชัยยะชยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับอุตสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรัคโฉชัยยะชัยยะนาโควิรุณหกโววิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะบุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนหูกุมารโอทัตตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาประสิทธ สิทธิตาปะสะอาทยโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยรามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะทะสปาโลจะชัยยากังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยนะชยโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตช,ชัยยมังคลังชัยโยปิพุทธศาสิลิมาโตอาหางมาราาจจัสสัจปาปิมาโตปะ ราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาถาพมะคนามาเหสโนชโยปีพุทธศสิิมาโตออยังมราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาอินทคนามาเหสโนชโยปีพุทธศตสิิมาโตออยังมราสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาเทวคนามาเฮสโนชโยปี พุทธสัสดิมโตอัยังมาราสะจัปปิมโตปะราชโยอุโโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคนามะเฮสิโนชัยโยปิพุทธสัสดีมโตอัยังมาราสะจัปปิมโตปะราชโยอุโโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถานาคคะนามะเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสดิมโตอัยังมาราสะจัปปิมโตปะ อาชโยโุโคโสยามโพธิมันเิปโมทิตาชัยยตถา,าสัพพมคนามะเหสีโนชย,ยันโตโพธิโมเรศกยานานันทิวัตโนเอวังตะวังวิชยโยหหิชย,ยัสิชุชยามังคะเลอป,ปาราชิตะปัลลังเกสีเสปัฏฐวิปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปัตโตปโมทิทติสุนักขัดตัง สุมังคะังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุอิทังพัมมจาริสุปักกินังกายกรรมมังวาจกรรมังปักกินังปักกินังมโนกรรมังปณิตเตปะทักขินาปักขินานิกตะวานละพันตัเตปะทักขิเนเออัฏทะัตธาสุขิตาวารุหาพุศาสเนอโรคาสุขิตาโหสะโหทะสะหัสเพหิยาติภิสุนตุ โพนโตเยเทวาอัศมิงธานีอธิคตาทีคายุกาสธาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนายากาจิปันาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนวัายุตตะกาเลปวัสสันตุวัฏสงวัฏสาวะรากาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุสัพพธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะทารหัง เจ็ดบทสวดธรรมะนิยามสุดตังเอวเมสุต,สตังเอกังสมัยยามพระวาสัวัติยังวิหารตเตะวานีนาทะปินที่กัสอาราเมตะตระโคภิกขวะพระวาภิกขุอมันเตศิภิกขววติภะตันเตติเตภิกขุพระขวโตัวปัจจสุพระวาเอตตาทวจะอุปาทาวภาิกขเวตาทาคตานังอรุปาทาวาตทาคตานางังติตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรม,มนิยามตาสัพเพสังคารานิจติตังตาคโตอภิ สัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพสังคารานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาถาคตานังทิตวะ ทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรม,มนิยามตาสาัเพสังขาราทุกคาติตังตถา,าคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตาวะอภิสเมตวาอ,อ,อ,อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกโรติสเพสังขาราทุกคาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตะทิตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยาม มะตาสเพธรรมาอนัตตาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมเตวะอจิคติเทเสติปัญญเปติปันถเปติวิบัติวิภชติอุตตานิกโรติสัเพธธรรมาอนัตตาติธรรมโวจ่าภควาอัตตะมะนาเตภิคูภควาโตภาสีตังอภินันทุนติ ๘บทสวพเทรัตคาถาติตนามาคันเมยานาปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพาวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตัติเตมไปยินตัมอปปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมมาตตาตตาตถวิปัสสติอสังเฮระอสังกุปังตังวิทามะนุปโรไหเยผู้ไดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจำแจ้าไม่งอ่ง่ายไม่คลอนแคลเขาควรพอาะูนการไว้เช่นนั้น อาเจวากิจจมาตปังโกชัญญามรณงสุเวความเพียรภิกิตที่ต้องทาในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพุ่งนาหิโนสังคารันเตนะมาาเซนะมจุนาเพราะความผัดเพียนต่อมาจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหอรตันมตันติตันต์วิพาเทกรตติสันตวจิกตมุนิติภะมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมก้าบทสวดธรรมะสั่งเวคับปัดเจวเวกณะ สัพเพสังคารานิจสังคารคือร่างกายจิตใจและรลูปประทรนามประทัทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดแล้วเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังคารคือร่างกายจิตใจและรลูปประทนามประทัทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมารตาสิ่งทั้งลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังคารและไม่ใช่สังคารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คว,ควรถือว่าเป็นของเราว่าเป็น ว่าตัวว่าตนข <hi> องเราอะถู่วางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่อย่างยืนทุกวางมรณะความตายเป็นของอย่างยืนอะวัดสังมายามริตบพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสามังเนชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างชีวิตของเราีวเป็นของไม่อย่างมรณะเมนิยะต่างความตายของเราเป็นของที่อย่างวัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครันปัสจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาจีเสสติจากนอนทับปะเถวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอีวะประดุดดังว่าถอนไม้และท่อนฟืนนี้รัดทั้งหาประโยชน์มีได้อันิจจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงน้องอุป,ปาทวะยะธรรม,มโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรมรมดาอุปาจิตตว่านี้รุตชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสัม,มโยสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจัตสัตทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มาริงสุจักริสเรที่ตายแล้วและกำลังตายตเทวหงังมาริสมานี้มาริซามีเราก็จกักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตะทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ิบทสวดเมตายังกิจิยังกิจิกุศลังกัมมังส,พสพัพเพภิสัพเพหีพาเตหีกะตังปุญ,ญงโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทว,วา อัศมิงธานนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเทญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเทปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุ สุขิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพสมาตินางสัมมิชนตุโวสิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภคะวาสิบสองปฏิทานะคะถ่ายาเทวตา สันติวิหารวาสินีสุปปเปคเดพธิคาเดหินติหิงตาธรรมธทาเนนะพวันตุปูจิตาโสทิงกรนเตทาวิหารมัณฑทะเลเทราจมัชฌาจนะวกาจาริกะโวซา,ารามิกาธานาปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานีเข้ามาจะอิสาราสป,ปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาปุชเย,ยปิจันตสัมปวาสังเจทชาตาอัถวโปปาติกานิญานิกลงธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกัสตกโรนตุสังขยัางธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธาราจปูขาลาสังโคโหตุสมโควะอัจชายจัยฮิตายจาอัมเฮราขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุนเนยยามะธรรมเมีริยาปเวทิเตปัสนนา โหตุสภเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังประเวันตโตกาเลเทโวปวัสตุวติตะวติภาวายะสต,ตานังสัมมิตทัทงเนตุมเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราช่างนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชานโนปะช่างราคันตุสัพ,พทาสิบสามเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจานิทุคาพยาปตาจานิพยาโสากปตาจานินสนโสกหโหตุสพเพปปิปานิโน,โน เอตาวตาจะอมหีสัมปทังปุญญะสัมปทังสเพธเทวานุโมธาตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทาตุนัตทันตุสัทธายาสีลางลักตุสัพพะทาปะวนาเบระตาหงตุขัจจันตุเทวตาคาตาสิบสี่สุมังคนคาถาโหงตุสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรโหงตุสัพพังสุมังฆลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธมานุภาเวนะโสตีหงตุนิรันตระหงตุสัพพังสุมังฆลังลักันตุสัพพเทวตาสั นุภาเวนะโสธีหงตุนิรันตรังสัพเ well! พพุทธาพระลปตตาปจิกานังจะยังพลังอรหันตนันเจเตเชนาระคังพันธมีสัะพโสสัพเพพุทธาพระลปตตาปจิกานังจะยังพลังอรหันตนันเจเตเชนาระคังพันธมีสัะพโสสัพเพพุทธาพระลปตตาปจิกานังจะยังพลังอรหันตนันเจเตเชนาระคังพันธมีสัะพโสสัพเพพุทธาพระลปตตาปจิกานังจะยังพลังอรหันตนันเจเตเชนาระคังพันธมีสัะพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเตกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระคังพันธมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระคังพันธมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเตกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระคังพันธมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพโส วนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัยขออันนี้ส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรับ สัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาวอุสามารถนอกนายสุภาพมานนอกครอบครัวขง้าพเจ้าพี่น้องพ้อเพื่อนหน่วยงานบางสายทั้งหลายนางกนกความพิจักกูลและครอบครัวนายธนพ,อพอรพรมโพและครอบครัวนายประทุมศรีบุญรอดครอบครัวสามส่ครอบครัวยอดเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งพิริพิณาครอบครัวพระปิตาลาวและหลวงปู่ทวดผู้สร้างทีมงานและเอ็ดมินทุกท่านขอให้แค้วคัาด ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคําว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและผู้ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าและผู้ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามทั้งหลายมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้ อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพรับปิตาย,ยศติทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิอ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิดสาธุจบไปแล้วนะคะกับ EP พีสี่เจอกันอีพีหน้าอีพีที่ห้านะคะ เราจะเจอกันยาวยอย่างนี้150 EP เจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย